อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
จริงเหรอ
ก็คือไลฟ์สไตล์เราก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
ถ้าเราจะไปไหนเราจะขนของเยอะ
อ่าเป็นคนแบบว่า
อ่า
a lot of stuff ว่างั้น <laughs> แล้วก็คือตอนแรกอะนึกว่ามีสมาชิกเพิ่มอย่างเดียวไม่ค่ะของเพิ่มด้วย
ของเพิ่มด้วยเยอะแยะมากมาย
แล้วเพิ่มจากของพ่อของแม่อีก
ใช่
น่ะเห็นไหมของลูก
นี่คือไลฟ์สไตล์แบบที่เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ย คือตอนนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องคือเรื่องรถกำลังจะเข้าเรื่องรถเลยว่า
ใช่เนี่ยกำลังจะบอกอ๋อ
ตัวผมเองอ่ะแต่แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ในแต่ละวันถูกไหมฮะสำหรับผมเนี่ยจะเป็นเน้นแบบบรรจุของ
ค่ะ อืม
ถ้าอีกทีซื้อได้ก็คงรถบรรทุกแล้วเลย
<laughs> สิบล้อสิบล้อเอาเอารถโตโยต้าก่อนเออรถแบบเหมาะแบบไหนที่เหมาะกับพี่บอย
คือจริงๆรถที่เหมาะกับผมนะ จริงๆแล้วมีอยู่สองรุ่นที่เหมาะเหมาะกับผม
ค่ะ
ถ้าผมจะใช้ผมจะเลือกคือผมจะเลือก Camry
อ่า
ผมจะเลือก Camry คือ Camry เนี่ยเป็นเป็นอ่าเป็นรถที่ผมเคยใช้มาด้วย
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ผมใช้ตั้งแต่ Toyota Corolla รุ่นโดเรมอนรุ่นแบบ
โอ้โห
อันนั้นคือคันแรกในชีวิตเลย
ดึกดำบรรพ์นะ
โตโยต้าโดเรมอนผมจำไม่ได้ว่าเป็นรถ เป็นรถมือสองที่เก่ามาแล้วแล้วมาอยู่ที่ผมก็เก่าเข้าไปอีกอะนึกออกว่า
อืม โอ้ อ่าอ่า
แต่ตอนนั้นคันมันสองแสนกว่าบาท
ค่ะ
กว่าจะผ่อนหมดก็สี่แสนกว่าห้าแสนน้ำตานี่แทบไหลเป็นเลือดเลย
โอ้ ดอกเบี้ยเท่าตัว
กว่าจะ กว่าจะผ่อนรถหมด ก็คือนั่นก็คือโตโยต้าคันแรกแล้วก็มาอ่าโคโรต้าอ่าโตโยต้าอัลติสอัลติส
ค่ะ อัลติส
อัลติสนะฮะอัลติสเสร็จแล้วก็ค่อยมาแคมรี่
อ่า แคมรี
อ่ามีอีกหนึ่งอันถ้าที่ผมเลือกนะฮะเซียนต้าอันเนี้ยน่าใช้
่ คันต่อไป ค่ะ โอ้เสียง
เซียนต้านี่คล้ายๆกับมินิแวน
อ่า
แบบย่อลงมานิดนึงคือประตูสไลด์สวยงามนึกออกไหมฮะแล้วก็เจ็ดที่นั่งมีราบกับพื้นมากก็เดินก้าวขึ้นนิดเดียวก็
จริง ค่ะ ระดับพื้น อื
happy แล้วแล้วก็ด้านหลังก็พับออกได้
ม อื
เก็บของยัดของเข้าไปถุงกบถุงกอล์ฟอะไรเงี้ยยัดเข้าไปเลยได้
ม ค่ะ เนี่ย สะดวกสบาย
อืม
โอ้นะไม่ว่าจะคนเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าคนที่มีญาติผู้ใหญ่แม้กระทั่งคนเพื่อนเยอะ
ฮะ อ่า
ก็เหมาะมาก
เหมาะมาก
ค่ะแล้วก็พี่บอยเนี่ยคิดว่าอีกคันหนึ่งที่บอกว่าจะเลือกคือคันไหนคะ
ก็คือ Camry ไง
ก็อย่างไร
ก็คือ Camry อย่างที่บอกว่าคือ
รักเดียวใจเดียว
Camry เนี่ยเป็นรถที่เป็นเป็นรถสี่ประตูเนาะที่ค่อนข้างมีความ
ค่ะ
luxury หรูหราอยู่ในตัวแล้วก็ภายในภายในทุกอย่างมันพอเข้าไปนั่งมันดูมีความเป็น
อืม อ่าอ่าอ่าอ๋อลักชู
ผู้บริหาร
อู้
มันมีความ luxu ไงนึกออกปะ
อู้ ซี อี โอ
เป็น ซี อี โอ
เออ
แต่แต่ราคาไม่โหดร้ายนึกออกว่าเป็น ซี อี โอ ที่แบบว่าในราคาที่แบบว่าซื้อได้แบบโดยที่แบบว่าเหงื่อไม่ตกจนเกินไปจับต้องได้อะไรประมาณนี้
อ่า จับต้องได้ เออลุคแบบใส่สูทผูกไท
ฮะไม่จำเป็นต้องใส่สูทผมก็ใส่ขาสั้นขับนะไม่เห็นเป็นไรเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าแต่ลงมาแบบคนออไปใส่สูทนะเออจริงๆ
แต่จริงๆแล้วข้างในใส่ขาสั้นเสื้อกล้ามขับรถอยู่ฮะแคมรี่
<laughs> จริงๆใช่แล้วพี่บอยคิดว่าสำหรับโตโยต้าเนี่ยฟังก์ชันไหนที่แบบพี่บอยรู้สึกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พี่บอย
ไลฟ์สไตล์เหรอจริงๆแล้วผมว่าตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในโตโยต้ามากเลยก็คือ Toyota T-Connect
ค่ะ T-Connect อ่ะ
Application
yes
แอปพลิเคชันตัวนี้ถ้าใครใช้ Toyota อยู่ก็จะรู้ว่าแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถติดตามรถได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ดีสำหรับบางครอบครัวที่ คุณคุณภรรยาติดตามสามีว่ามันเอารถกูไปไหนวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันนี้น่าห่วงเหมือนกัน
อืม เฮ้ยเฮ้ย มีคนแอบหัวเราะด้วยนะพี่เสื้อฟ้า
<laughs> อันเนี้ยอันนี้คือแอบน่าห่วงเหมือนกันแต่
ดีมากเลยค่ะ แล้วก็พี่บอยแบบมีอะไรอยากฝากถึงสำหรับคนที่เขากำลังจะตัดสินใจแบบลังเลอะว่าจะออกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโตโยต้า
ก็จริงๆ อย่างที่ทุกคนไทยทุกคนรู้กันอยู่แล้วอะครับว่ามาก
มากมาก
บริการหลังการขายมันจำเป็นมากในการที่จะมีรถสักคันเลยมันไม่ได้เลือกยากแล้วว่า
เอาที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
เอาที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ไหม
ใช่ครับแค่นั้นเองครับ
เอออย่างนี้มีลูกหลายๆคนอาจจะแบบว่ามีแฟนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลือกนะ
ฮะ
<laughs> ก็เหมาะกับ เซียนต้าเหมือนกัน
ก็มีแฟนเยอะก็ได้ทุกรุ่นนะก็ติดแค่ฟิล์มให้มันมืดๆหน่อยแค่นั้นแหละ
เอ้ย อันนี้เป็นการแนะนำไม่ดีนะคะ อย่าลอกเลียนแบบนะคะ
<laughs> ไม่ดีนะเธอ
โจ๊ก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 
ได้
นะคะอ่ะโอเคก็ถือได้ว่าวันนี้เนี่ยพี่บอยได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้วว่าเขาเรียกว่าเป็นแนวทางดีกว่าในการที่บางคนมีลูกเหมือนกันเพิ่งมีเหมือนกันนะคะก็อยากจะออกรถแล้วก็คิดว่ารถคันไหนเหมาะกับเราก็สามารถนะคะใช้แนวคิดของพี่บอยเนี่ยไป
ครับ ครับ อืม
ตัดสินใจเลือกรถได้
ครับผม
นะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่บอยอยากเล่นเกมแบบทุกคนจังเลยอ่ะ
จริงดิได้สิ
อืม ได้อุ๊ยจริงเหรอ
เกมได้ได้